ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันคุณผู้ชมนะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะ by ขวัญพิลมหลินนะคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักใครที่มีปัญหาเรื่องส่วนเกินและใครที่อยากจะทำให้เรื่องรูปร่างของคุณเนี่ย slim มากยิ่งขึ้นนะให้นึกถึงโซโซโนนะฮะ
อืม ครับ
ลูกพี่ขวัญเอาง่ายๆเลยน้องต่ออายุน้อย100กิโลนะคุณผู้ชมนะปัจจุบันเนี่ยลงไป42กิโลนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยแล้วก็พี่ขวัญใส่ในเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ อืม
L-Carnitine ลงไปในโซโซโนด้วยนะฮะ
อ๋อ
เร่งการเผาผลาญเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบนะฮะส่วนตัวพี่ขวัญก็มีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับคุณหมอบอกว่าต้องลดน้ำหนักโดยด่วนนะฮะพี่ขวัญก็เลยคิดสูตรมาถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นเนี่ยเขา3-4
โอ้โห ครับ
ตัวนะฮะแต่เจ้านี้เนี่ยเกือบ20 ตัวเลยทีเดียวใส่สาหร่ายสีน้ำตาลนะบล็อก burn แป้งไขมันนะฮะวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรับประทานโซโซโน่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าซื้อ1กล่องเขาก็ขาย2กล่องเขาขายแต่ถ้าซื้อ3เขาแถม1ครับ
อืม โปรวันนี้นะครับซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องนะครับจากราคา 1,960 บาทเหลือเพียงนะฮะ 1,470 บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 0899956669 ย้ำนะครับ 0899956669 นั่นเองนะครับ
นะฮะเป็นเบอร์ตรงของพี่ขวัญนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงหยุดหยุดยาวๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน้ำหนักมันขึ้นนะฮะต้องทานโซโซโนกันนะฮะมากันวันนี้เลยต่อเลยในเบรกนี้นะฮะเขาบอกว่าเปิดโผละครไทยนะฮะยอดนิยมประจำปีที่ผ่านมาฮะ
อ่า อืม อ่า
ใช่แล้วค่ะเรื่องแรกเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยร้อยเล่ห์มารยาอันนี้ก็เพิ่งจะจบไปนะนำแสดงโดยคุณโป๊ปแล้วก็คุณเบลล่านั่นเองเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่นางเอกเนี่ยไปแต่งงานนะคะกับทายาทหมื่นล้านแล้วประมาณว่าทายาทหมื่นล้านนี่เนี่ยก็เจ้าชู้จนทำให้นางเอกต้องเลิกราไปแล้วก็ไปพบกับความรักครั้งใหม่ก็คือเบลล่าเนี่ยไปพบรักกับพี่โป๊ปนั่นเองนะคะเรื่องราวนี้เนี่ยแซ่บแล้วก็เข้มข้นจนติดอันดับที่1เลยล่ะค่ะ
โอ้ ดังเลย อืม ส่วนอันดับต่อมานะครับจากช่อง GMM 25 นะฮะเรื่องเนื้อนายโอ้โหเรื่องนี้เข้มข้นมากที่อย่างเข็มเพชรอย่างคุณคริสหอวังเนี่ยนะครับเป็นสาวสวยผู้มากไปด้วยความแค้นเธอก็รู้สึกว่าจะพยายามถีบตัวเองทุกวิถีทางจนกระทั่งได้เป็นเจ้าของธุรกิจครบวงจรนะครับแต่เธอก็มีคู่แข่งเป็นไม้เหมือไม้เบาจริงๆนะฮะอย่างลิลลี่หรือว่าคุณกระติ๊บเนี่ยก็ใช้ให้ชีวิตของเธอเนี่ยชิงดีชิงเด่นแต่ว่าไม่รอดนะต้องมีคนมาแข่งกันและผลสุดท้ายเรื่องราวเพื่อนสมัยวัยรุ่นที่เธอไว้ใจมากที่สุดก็โดนหักหลังอีกทำให้เธอแค้นมากมาอีกนะฮะงานนี้เพราะถือว่าต้องสู้ทั้งเพื่อนสู้ทั้งแฟนสู้ทั้งเรื่องงานแล้วก็สู้ทั้งเรื่องของทั้งหมดที่เจอมาเลยนะฮะเนื้อไหนครับ
ฮะ
ไปต่อกันที่อันดับที่ 3 เรื่องนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันนะคะเกมรักเอาคืนจากช่อง GMM 25 ค่ะนี่เลยนำแสดงนำโดยนะคะคุณนุ่นวรนุชนะคะแล้วก็คุณบีมนะคะ เรื่องนี้เนี่ยแซ่บตรงที่ว่าทางด้านของคุณนุ่นตอนแรกไปแต่งงานกับคุณหมอก่อนนะคะ ตอนแรกก็แต่งงานรักกันดี แต่ว่าพอมาถึงวันที่ครบรอบงานแต่งงานเนี่ยกลายเป็นว่าคุณหมอเนี่ยขอหย่ากับทางคุณนุ่นนะคะ เพราะว่าไปเจอกับนี่เลยเพื่อนสนิทของคุณนุ่นเหมือนกับว่าแอบไปแซบกันนั่นเองโดน
เออ
เออ
ปาดหน้าเค้กไปจนคุณนุ่นเนี่ยมาพบรักครั้งใหม่ ซึ่งก็ไม่ใช่ใคร เป็นลูกของเพื่อนสนิทตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ บอกเลยว่าแซบกรุบๆเพราะว่างานนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวความรักต่างวัยค่ะ
จากอันดับที่
อืม
3 ไปแล้วไปดูกันที่อันดับที่ 4 เรื่องซ่อนเงารักจากช่อง 3 นะครับหญิงสาวที่เคยคลอดลูกออกมาเป็นฝาแฝดเธอนั้นเนี่ยชื่อนลินครับการคลอดลูกแฝดก็ไม่น่าตกใจเท่ากับที่เธอเนี่ยได้รู้ว่าลูกของเธอที่คลอดออกมานั้นเป็นแฝดชายกับหญิงทันทีที่รู้ว่าลูกหนึ่งคนเป็นผู้ชายเธอก็ตั้งมั่นที่จะปกปิดความลับนี้เอาไว้กับคนเดียวนะฮะเพราะว่าด้วยความที่อยากจะปกป้องลูกให้พ้นจากอดีตที่เลวร้ายของเธอโดยเธอเนี่ยได้ตั้งชื่อลูกทั้งสองว่าขวัญเอ๋ยและก็ขวัญมาเพื่อนะครับให้คนอื่นคิดว่าเธอเนี่ยมีฝาแฝดเป็นผู้หญิงทั้งสองคนและจะต้องไม่มีใครรู้ว่าขวัญเอ๋ยนั้นเป็นผู้ชายโอ้โหเป็นความลับซับซ้อนมากสุดท้ายเรื่องนี้ก็โด่งดังเลยทีเดียวนะครับ
ฮะ
ค่ะส่วนอันดับที่
ฮะ
5 นะคะ เริงริตาค่ะ จากช่อง GMM 25 เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนั่นเอง เรื่องนี้เป็นคู่สามีภรรยานะคะ อย่างระวีแล้วก็เจนนิสนะคะ ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันมาจนจะ 3 ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่มีลูกด้วยกันสักทีทำยังไงเนี่ยก็ไม่มีสักทีหนึ่งนะคะ โดยคุณกฤษค่ะ แล้วก็คุณรัชนีเนี่ยเป็นพ่อของแม่ของระวีต่างก็ลุ้นตั้งความหวังไว้อย่างมากที่จะได้อุ้มหลาน แต่ระวีเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าเจนนิสจะมีลูกให้ได้หรือไม่ เพราะไม่ใช่ประเด็นสำคัญของชีวิต ยังไงเขาก็ยังรักเธอเสมอ แต่ว่ากลับทำให้เจนนิสเนี่ยยิ่งรู้สึกผิดมากยิ่งขึ้น เพราะเธอคิดอยู่ตลอดว่าเธอเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวไม่สมบูรณ์ค่ะ
ฮะ
มาต่อกันที่อันดับที่ 6 เรื่องนี้เลยจากช่อง 3 เช่นเดียวกันนะครับอกเกือบหักแอบรักคุณสามีที่มัธนาสาวบริษัทฮัมม็อกซ์อย่างณทีรินนะฮะหรือว่าคุณเมยเนี่ยเธอมีความสุขมากเมื่อความฝันของเธอได้เป็นจริงเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับคุณเทียหรือเล่นโดยคุณปรินนั่นเองนะครับแน่นอนว่าสถาปนิกคนนี้เป็นหนุ่มบริษัท TPT นะครับเมยเนี่ยได้แอบรักผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วนะครับยิ่งแม่ของเทียอย่างคุณศจีเองเนี่ยก็โอ้โหเอ็นดูเมยมากแล้วก็แอบรักมากโดยนะครับเพื่อนสนิทก็มาเลี้ยงเหมือนลูกสาวอีกคนเลยทำให้เมยนั้นได้ใกล้ชิดกับพระเอกครับเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่เทียก็มองเมยเนี่ยเป็นเพียงแค่น้องสาวเท่านั้นเรื่องนี้น่าสนใจนะ
ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่อันดับที่ 7 นะคะ รักแรกพบของทางช่องวัน 31 ค่ะพิริยาเนี่ยเขาเป็นหนุ่มยูทูบเบอร์นะคะที่ใช้เงินเกินตัวเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดี จนหนี้ท่วมหัวแทน เรื่องนี้คล้ายๆกับคนในห้องเลยเนาะแม่เนาะนะคะชอบสร้างภาพไงนะคะแล้วก็ใช้เงินเกินตัวนะ
บาซาร่า ค่ะ
จนวันนึงเนี่ยพิริยะเขาไปเจอกับสมุดบัญชีเงินฝากของบรรพบุรุษนะ ซึ่งอาจจะช่วยแก้ปัญหาหนี้ของเขาได้ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เลยเกิดขึ้นค่ะ เพราะจู่ๆพิริยะเขาก็ข้ามภพกลับไปในอีกยุคนึงเป็นพ.ศ.
2463 แล้วก็ได้พบกับคุณทวดของเขานะคะ ที่กำลังตัดสินใจเลือกผู้หญิงที่เพียบพร้อมเพื่อมาเป็นเจ้าสาว หนึ่งในนั้นก็คือคุณวันนะคะ สาวสวยที่มีความคิดทันสมัยกว่าผู้หญิงทั่วๆไปในยุคนั้นค่ะ
มาถึงกันที่อันดับที่
อืม
8 แล้วนะครับ ช่อง 3 เหมือนกันนะฮะ เรื่องทุ่งเสน่หาเรื่องนี้ความสลับซับซ้อนของการเรียงลำดับว่าใครจะเป็นผัวเป็นเมียใครใครเป็นลูกใคร เริ่มที่จะงงแล้วตอนแรกๆ แต่พอมีตารางออกมาเราก็เข้าใจกันครับเพราะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว แห่งหนองน้ำผึ้งในปีพศ 2515 ครับ ที่เส้นทางแห่งความรักนั้นเนี่ยไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบแม้จะรักแสนรักแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ต่อความจริงที่ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอนพอพูดไปแล้วเนี่ยเรื่องราวนี้จับคู่คนนั้นมาแต่งงานคนนี้คนนี้เปลี่ยนไปจากคนนั้นพอลูกคนนั้นมาแอบรักด้วยกันเองญาติด้วยกันเองจนงงแต่ผลสุดท้ายก็ลงเอยนะครับ
ห้า
อันดับที่ 9 ค่ะ ไฟสิ้นเชื้อจากทางช่อง GMM 25 นะคะ อรวีเนี่ยถูกทานซึ่งเป็นสามีผู้แสนดีทรยศหักหลังค่ะ ด้วยการไปมีชู้กับวิชุดา ซึ่งวิชุดาเนี่ยเป็นพี่สาวต่างแม่ที่กลับมาแก้แค้น โดยมีสุวิภานะคะเพื่อนนักธุรกิจรุ่นพี่ของอรวีให้ข้อมูล แล้วก็ยังเป็นคนพาอรวีไปตามอาละวาดจนจับได้คาหนังคาเขา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทานก็ได้ขอหย่ากับอรวี เพราะวิชุดากำลังตั้งท้อง เอาเป็นว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวอลเวงนะคะ เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเอง
แต่หลายคนก็บอกว่าสนุกนะ
ห้า
แล้วก็แก้แค้นด้วย
เรื่องนี้ใช่แล้วนะครับมาถึงอันดับสุดท้ายครับกับอันดับที่ 10 นะฮะเรื่องนี้จากช่องวัน
ห้า
31 นั่นเองเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะฮะที่มาโคจรกันเป็นคู่รักต่างวัยแล้วกันนะครับกั่
ใช
บคุณแอฟทักษอรและคุณต่อธนภพนั่นเองนะครับเรื่องราวนี้ก็โดยที่คุณแอฟเล่นเป็นอรพีเธอต้องสูญเสียนะฮะสามีอย่างคุณภาคไปนะครับจากอุบัติเหตุเครื่องบินขณะที่เธอตั้งครรภ์และการตายครั้งนี้ของภาคก็ไม่มีใครรู้เลยว่าที่แท้จริงแล้วนั้นเกิดจากความผิดพลาดของสวรรค์ทำให้ภาคนั้นกลับชาติมาเกิดใหม่หรือเปล่าในร่างของคุณทิชงหรือว่าเล่นโดยคุณต่อ
ห้า
คราวนี้พอมาเจอกันปุ๊บมันก็เหมือนว่าลื้อฟื้นอะไรหลายๆอย่างมามีเงื่อนไขว่าภาคจะต้องใช้เวลาบนโลกของมนุษย์เนี่ยได้เพียงแค่24
อ๋อ
ปีเท่านั้นนะ
ห้า
และถ้าหากวันใดที่ภาคไม่ตระหนักในการทำความดีเนี่ยวันนั้นภาคจะไม่มีโอกาสได้เจอกับคุณแอปหรือว่าชื่อในละครว่าอรพีไปตลอดกาลเลย
นะฮะก็เป็นละครที่บอกว่าสร้างความประทับใจในปีที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็มีหลากหลายช่องเลยเช่นเดียวกันนะไอ้ส่งช่อง7มีบ้างไหมเนี่ย
ใช่ครับ ช่อง 7 มาเลยไม่เห็นนะไม่เห็นเลยนะ
โอ้ยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ
มันต้องอยู่ที่ว่าใครจัดอันดับอีกใช่ไหมแม่
แม่คิดยังไงทำไมไม่มีเลยอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่เรตติ้งแต่เรตติ้งอันดับหนึ่งมันคือช่อง 7
อะไรแต่ช่อง
ใช
ไง
7 มั่นดังเกือบทุกเรื่องเลยนะ
ใช
ช่อง7เป็น่เรตติ้งอันดับหนึ่ง
แล้วทำไมไม่มีเลยอ่ะ
คือมันอยู่ที่ว่าใครจัดใช่ไหมแม
ใครจัดไง่ ทีมงานช่อง3จัดก็เป็นของช่อง3ทีมงานช่องวันจัดก็เป็น
อืม
อืม
ของช่องวัน
อ๋อ
นะฮะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลูกชายของพี่ขวัญน้องต่อนะฮะอายุน้อย100 โลนะฮะต้องลดน้ำหนักโดยด่วนเลยนะเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันด้วยนะฮะปัจจุบันพี่ขวัญต้องเอาโซโซโนไปแอบนะฮะสาเหตุที่เอาไปแอบเพราะว่าพี่ขวัญเขาใส่นี่ด้วยนะ L-Carnitine
อ๋
อ๋อ อ๋อ
เร่งการเผาผลาญน้องต่อออกกำลังกายด้วยแล้วเหงื่อเนี่ยเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบนะ
ครับ
ปัจจุบันตัวเล็กนิดเดียวนะคุณผู้ชมนะเขาทานโซโซโนส่วนตัวพี่ขวัญเนี่ยไม่มีเวลาออกกำลังกาย พี่ขวัญก็เลยใส่ตัวนี้เลยสาหร่ายสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมนะบล็อก burn แป้งไขมันนะฮะปัจจุบันอาการไขมันพอกตับดีขึ้นนะฮะวันนี้ถ้าคุณผู้ชมจะซื้อ 1 กล่องพี่ขวัญก็ขาย 2 กล่องก็ขาย แต่ถ้าเกิดซื้อ 3 จะแถม 1 ครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่องนะครับจากราคา 1,960 บาทเหลือเพียงราคาพิเศษ 1,470 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจสามารถโทรได้เลยครับ 089-995-6669 ย้ำอีกรอบนะครับ 089-995-6669 กับโซโซโนนะครับ
วันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานนะฮะแล้วก็กระเทยข้างในที่ผอมแล้วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ั
ะ
บ